The Truth เจาะลึกจริง
มาติดตามข่าวด่วนกันค่ะ ศาลสั่งจำคุกไม่รอลงอาญาเอกชัย โพสต์เรื่องลามกค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก็คือวันนี้นะคะ ทางด้านของศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลได้อ่านคำพิพากษาคดีดูหมิ่นกองทัพบก หมายเลขดำอ เก้าศูนย์ศูนย์ทับสองห้าหกสอง ที่พนักงานอัยการคดีอาญาห้า เป็นโจทก์ฟ้องนายเอกชัยหงส์กังวาน และนายโชคชัยไพบูลย์รัชตะ สองนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ร่วมกันเป็นจำเลยในความผิดฐานดูหมิ่นกองทัพบกให้ได้รับความเสียหาย จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำเลยทั้งสองค่ะ ร่วมกันใส่ความกองทัพบกให้ได้รับความเสียหาย โดยการถ่ายทอดสดค่ะผ่านทาง Facebook Live และก็ผ่านทางวิดีโอทางช่อง YouTube และก็ยังมีคำพูดอื่นๆอีกค่ะ ที่น่าจะทำให้กองทัพบกนั้นต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง และก็ถูกดูหมิ่นเกลียดชังค่ะ เหตุเกิดขึ้นนะคะที่แขวงบางขุนพรหมเขตพระนครกรุงเทพค่ะ และทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักร จำเลยก็ให้การปฏิเสธ และก็ได้รับการประกันตัว วันนี้ค่ะ จำเลยทั้งสองก็ได้มีการเดินทางมาที่ศาล ทางด้านศาลค่ะ ก็มีการอ่านคำพิพากษาแล้ว ยกฟ้องนายเอกชัยกับพวก ส่วนอีกคดีค่ะ ที่ศาลอ่านคำพิพากษา คดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนายเอกชัย ในข้อหาการเผยแพร่ข้อความลามกอนาจารในฐานความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ จากการโพสต์ข้อความเล่าเรื่องเพศสัมพันธ์ในเรือนจำผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ในวันนี้นะคะ ทางด้านของศาลก็เห็นว่าการกระทำของนายเอกชัยมีความผิด พิพากษาจำคุกนายเอกชัย หนึ่ง ปี โดยไม่รอลงอาญาค่ะ